ไอ้เชี่ยลูกค้านี่มันยังไงเนี่ยแม่งนัดกูกี่โมงนี่แม่งนัดกูกี่โมงเนี่ยมึงแม่งยังไงวะไอ้เหี้ยนัดไม่เป็นเวลาเลย อ่ะ
อ่าดีครับเฮียครับ
มึงจะไปไหนเนี่ย
เออผมกำลังโทรโทรหาเฮียพอดีเลยครับ
บอกกูเหี้ยอะไร
แล้วผมเอาเอาเงินมาคืนเฮียครับ
เออ
สองพันบาท
มึงไปเอาเงินมาจากไหนเนี่ยฮะ
ทำงานมาครับ
โอ้รู้จักทำมาหากินนะมึงเนี่ยไอ้เหี้ยเห็นหน้าตาก็โง่
ครับครับ อ๋อ
โชคดีเว้ย
ไม่โง่ครับ
ขอบคุณมากนะ เออนี่โชคดีว่ามีคนสนิทตังค์มาคืน
แล้วเงินค่าจ้างผมอะ
เดี๋ยวค่อยไปเก็บที่บ้าน